SooDYorD TaroT สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยอดจะมาทำคลิป Pick a Deck นะครับในหัวข้อที่ว่าการเรียนของน้องๆที่ได้ตั้งใจไว้ว่าจะเข้าคณะไหนนะครับ ที่สมัครเอาไว้ที่สอบเอาไว้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ลองมาเช็คกันในคลิปนี้นะครับ ให้ไพ่เป็นตัวแทนนะครับ ได้ตอบคำถามนี้ตามความเป็นจริง ตามความซื่อสัตย์และตามจรรยาบรรณนักอ่านไพ่ที่ยอดได้ตั้งใจทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเอาละครับยอดมีไพ่ deck ที่ 1 deck ที่ 2 deck ที่ 3นะครับ1 2 3นะครับเพื่อนๆตั้งสมาธิให้ดีนะครับแล้วเลือกมา1กองครับแล้วมาดูซิว่าท้ายที่สุดแล้วคณะหรือสายการเรียนที่เราได้เลือกไว้เนี่ยจะสำเร็จตามที่เราได้ตั้งใจไว้ได้หรือไม่นะครับแล้วมีคำแนะนำดีๆด้วยนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสมาธินะครับแล้วก็ส่งจิตมาที่ไพ่กองใดกองหนึ่งนะครับชอบกองไหนเลือกกองนั้นด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับอย่าโกหกในความคิดตัวเองนะครับเลือกเพียงเด็กเดียวแล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายพร้อมกันยอดให้เวลา5วินาทีในการเลือกครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1กองนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันซิว่าคณะที่เราหวังและตั้งใจไว้ที่เราสมัครไว้หรือไปสอบเนี่ยเรามีโอกาสจะทำได้ไหมจะประสบความสำเร็จไหมนะครับเดี๋ยวให้ไพ่เด็กที่1ที่เพื่อนๆตั้งใจเลือกมานี้นะครับตอบคำถามนะครับโดยยอดจะใช้ไพ่ทั้งหมด3ใบโดยไม่ต้องมีไพ่ใต้สำรับนะครับและจะสรุปด้วยไพ่เด็กนี้อีก1ใบและไพ่แนะนำจากไพ่พระพิฆเนศอีก1ใบนะครับเพราะฉะนั้นกองที่1นี้นะครับที่เลือกมานะครับเพื่อนๆตั้งสมาธิส่งจิตส่งใจมาให้ยอดและไพ่เด็กนี้นะครับขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางนะครับเจ้ากรรมนายเวรรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพื่อนๆเด็กที่1เคารพนับถือนะครับได้โปรดเปิดทางและส่องแสงสว่างให้เพื่อนๆน้องๆนะครับกองที่1ที่เลือกไพ่เด็กนี้นะครับส่งจิตมาแล้วก็เปิดทางให้ยอดอ่านไพ่ได้ตามความเป็นจริงถูกต้องที่สุดแม่นยำที่สุดและเป็นประโยชน์มากที่สุดครับ เอาละครับยอดขออนุญาตใช้ไพ่ทั้งหมด3ใบโดยไม่ต้องมีไพ่ใต้สำรับนะครับตอบตามความเป็นจริงเลยครับ ใบแรก The Wheel of Fortune นะครับ ไพ่ใบนี้ออกมานะครับ The Wheel of Fortune ใบที่2ครับ2ถ้วย ไพ่2ถ้วยนะครับ และไพ่ ใบที่3นะครับ10เหรียญโอเค10เหรียญนะครับ ทีนี้ อันนี้ ไพ่เด็กนี้ไปแล้วนะครับต่อไป ไพ่สรุปนะครับยอดขอใช้ไพ่เด็กนี้นะครับ1ใบแต่ว่าขอสลับระวางไว้ก่อนยังไม่เปิดนะครับเราจะเห็นพร้อมกันยอดก็ไม่รู้ว่าไพ่ใบไหนเป็นอะไรคว่ำไว้ก่อนตรงนี้นะครับและไพ่แนะนำนะครับจากไพ่พระพิฆเนศ1ใบนะครับยอดขออนุญาตสลับระวางไว้ก่อนนะครับโดยที่ยอดเองก็ไม่รู้ว่าจะได้ใบไหนนะครับ ใบนี้วางไว้ก่อนนะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจยอดก็ไม่รู้ยอดจะอ่านตามความเป็นจริง จากความซื่อสัตย์และตามหน้าไพ่ที่ปรากฏออกมานะครับ ขออนุญาตเปิดไฟดวงนี้ด้วยอ่ะเปิดให้แสงสว่างด้วยนำทางเพื่อนๆ deck ที่ 1 ไปหน่อยนะครับเอาละครับกับ topic ที่ว่าเพื่อนๆนะครับน้องๆนะครับ deck ที่ 1 นี้ที่เลือกไพ่กองนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการเรียนหรือไม่ไพ่ใบแรกออกมานะครับ The Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้เพื่อนๆดูน้องๆดูนะครับไพ่ใบนี้ The Wheel of Fortune นะครับกงล้อแห่งโชคชะตานะไพ่ใบนี้นะครับ เหมือนกับว่าน้องๆตอนนี้ทำเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถแล้วใช่ไหมนะครับการเรียนการงานตอนนี้นะครับ น้องๆทุกคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับที่ส่งจิตส่งใจและตั้งใจเลือกให้ไพ่ใบนี้ออกมานะน้องๆทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถแล้วนะครับตอนนี้กำลังเริ่มต้นนะครับได้กงล้อจะหมุนไปในที่นี้หมายถึงจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีเห็นไหมครับน้องๆกำลังเริ่มปั่นได้ถึงแม้ด้ายมันจะพันยุ่งเหยิงซะหน่อยนะครับแต่ในที่สุดมันก็จะทำหน้าที่ของมันนะครับตามกงล้อก็คือทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันจะพาไปสู่สิ่งที่ดีนะไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune นะครับถ้าถามเรื่องการงานการเรียนตอนนี้นะครับ ให้น้องๆนะครับทำใจให้พร้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตอันนี้ มีคำแนะนำดีๆจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นเรื่องดีก็แล้วแต่เตรียมใจเปิดใจให้พร้อมนะครับรับมือให้ดีนะครับทั้งดีและร้ายอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพราะจักรวาลได้จัดสรรนะครับน้องๆถ้าทำเต็มที่แล้วทำใจให้สบายนะครับผลที่ได้เราต้องยอมรับแล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะเราได้ทำหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถและน้องๆที่มาดูไพ่เด็กนี้นะครับเชื่อเลยว่าน้องๆเองก็ทำทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถแล้วนะครับ ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปฟังคำนี้ให้ดีนะครับไม่ได้พูดกลางๆที่พูดจริงๆนะครับถ้ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปเถอะเพราะตอนนี้เราทำดีที่สุดแล้วเราควบคุมอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ที่โชคชะตาจะพาไปแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ Two of Cups 2ถ้วย2ถ้วยถ้าเป็นไพ่แห่งความรักนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับไพ่แห่งความรักแต่ว่าเราถามถึงเรื่องการงานใช่ไหมตอนนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้ทุกอย่างไพ่บอกออกมาเลยนะครับสำเร็จสมความตั้งใจไปอย่างราบรื่นใช้คำนี้อาจจะมีการ ได้ในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการน้องๆต้องการนะครับน้องๆอยากเข้าคณะอะไรอาจจะได้ในสิ่งที่ต้องการแต่มันมีข้อแม้นิดนึง บางยอดเห็นในบางกรณีนะครับบางคนเลือกไว้อันดับ1คณะไหนอันดับ1อาจจะได้คณะนั้นหรือติดตั้งแต่รอบแรกๆรอบพอร์ตรอบสอบตรงเลยก็ได้แต่ว่าบางคนอาจจะต้องรอไปถึงรอบหลังๆนะถึงจะได้เพราะกงล้อแห่งโชคชะตาทดสอบน้องๆและเพื่อนๆกองนี้อยู่นะครับใครที่ซิ่วมาพูดตรงๆซิ่วมาคืออยากจะสอบใหม่มีโอกาสได้ครับสำหรับเพื่อนเด็กนี้มีโอกาสได้เลยแหละนะครับและยิ่งไพ่ใบสุดท้ายที่ออกมานะครับเป็นไพ่10เหรียญโอ้โห10เหรียญเพื่อนๆเห็นไหมครับน้องๆเห็นไหมครับไพ่10เหรียญนี่เป็นภาพแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้ดูใกล้ๆกันนะไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นการงานการศึกษาจะประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ยอดผู้ตามหน้าไพ่ไม่ได้อวยไม่ได้ใส่ความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น10เหรียญน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูเด็กนี้ลองไปหาข้อมูลเรื่อง10เหรียญเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาการงานก็ได้ครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากจะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ผลการเรียนออกมาอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยมที่สุดแต่ก็ดีในขั้นที่เราพอใจเพราะ ความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากันถูกต้องไหมครับแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาดูเด็กนี้จะได้ผลงานตามที่ตัวเองตั้งใจและพอใจนะครับมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้วยได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายอดอ่านตามหน้าไพ่มันเป็นพลังงานโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนะครับเลือกรับไว้ในสิ่งที่ดีๆนะครับไพ่ใบนี้ออกมา3ใบออกมาดีหมดเลยครับบอกว่าน้องๆที่เลือกคณะไหนไว้นะครับจะสำเร็จสมความตั้งใจแต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึงเพราะว่า The Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าให้กงล้อแห่งโชคชะตาพาไปให้จักรวาลจัดสรรนะครับทุกอย่างวางไว้แล้วด้วยความตั้งใจของน้องๆนะครับปัจจัยหลายๆอย่างทำให้น้องๆประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวน้องๆเองอีกส่วนหนึ่งก็มาจากโชคก็มาจากหลายๆอย่างประกอบกันด้วยเพราะฉะนั้นกองนี้ให้น้ำหนักที่ประสบความสำเร็จ 85% ขึ้นไปครับดีใจด้วยปรบมือนะครับเอาละครับไพ่สรุปนะครับยังไม่เห็นเดี๋ยวเห็นพร้อมกันนะครับว่าไพ่สรุปกองนี้คืออะไรโอ้โห The Fool นะครับ The Fool คือไพ่ที่น้องๆทุกคนจะได้ไปเรียนรู้ในโลกกว้างแล้วนะครับกำลังจะจบม.6 หรือว่าบางคนนะครับสำเร็จการศึกษาใหม่ๆนะครับแล้วอยากจะไปศึกษาต่อนะครับในระดับที่กว้างขึ้นสูงขึ้นได้เลยนะครับไพ่ใบนี้พร้อมลุยพร้อมออกไปสู่โลกกว้างเพื่อนๆน้องๆเป็น The Fool ครับตอนนี้พร้อมจะเรียนรู้อิสระเสรีชีวิตเปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก้าวออกไปอย่างมั่นคงอย่างมาดมั่นหนทางใหม่ๆที่โรยมาแล้วด้วยการจัดสรรของจักรวาลรอน้องๆอยู่นะครับไม่ได้บอกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะกองนี้ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างเพราะกงล้อจะพาไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้น้องๆเตรียมพร้อมให้ดีไม่ว่าจะดีหรือร้ายเตรียมพร้อมให้ดีแต่ไพ่ออกมาดีกว่าให้ 85% จะประสบความสำเร็จครับเอาล่ะครับไพ่พระพิฆเนศอยากแนะนำอะไรบ้าง Hardship <laughs> งานหนักนะครับกว่าจะมา ถึงตรงจุดนี้แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานครับน้องๆกลุ่มนี้นะครับเด็กนี้นะครับไพ่บอกออกมาว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าลงทุนลงแรงไปแล้วมันไม่เสียเปล่างานหนักไม่เคยฆ่าคนความเจ็บปวดที่เคยได้รับมาก่อนช่วยได้โปรดช่วยฉันนะครับให้ไว้ใจในตัวฉันเพราะตัวฉันเองก็เก่งไม่แพ้ใครเจอบททดสอบมันหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะเพื่อนๆเด็กเนี้ยน้องๆเด็กเนี้ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับไพ่ออกมาบอกว่า 85% มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจและเปิดใจให้พร้อมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ ยอดขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube SooDYorD TaroT ไว้ด้วยขอให้โชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่เลือกไพ่ deck ที่2 deck นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ คณะและ สายการเรียนที่น้องๆเพื่อนๆนะครับได้เลือกไว้นะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้หรือไม่นะครับโดยยอดจะใช้ไพ่ deck นี้นะครับ3ใบในการอ่านให้ฟังตามความเป็นจริงนะครับและใช้ไพ่ deck นี้นะครับสรุปให้อีก1ใบในตอนท้ายนะครับและไพ่พระพิฆเนศ deck นี้นะครับในการให้คำแนะนำดีๆให้กับน้องๆและเพื่อนๆ deck ที่2นี้นะครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับขอให้น้องๆและเพื่อนๆที่มาเลือก deck ที่2นี้นะครับส่งจิตส่งใจให้ยอดด้วยนะครับขอให้ อ่านไพ่ได้อย่างถูกต้องที่สุด ตรงที่สุด จริงที่สุด และเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆน้องๆเด็กที่ 2 มากที่สุดนะครับ ขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เจ้ากรรมนายเวร รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่น้องๆเพื่อนๆครับเด็กที่ 2เคารพนับถือ ขอให้เปิดทางและส่องแสงสว่างให้ยอดอ่านไพ่ได้อย่างดีที่สุด ตรงที่สุด เป็นประโยชน์ที่สุดได้ครับ เอาละครับ ยอดขอไพ่เด็กนี้ที่น้องๆเพื่อนๆนะครับ ตั้งใจเลือกมาตั้งแต่ต้นคลิป 3 ใบนะครับ มา ยอดจะอ่านตามความเป็นจริงนะครับ ถ้ามันไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดี ถ้าดีก็บอกว่าดี ไม่มีการอวย ไม่มีการโกหก ไม่มีการโกงใดๆทั้งนั้นนะครับ ขอไพ่ออกมาตามความเป็นจริงด้วยนะครับ ใบแรก 6 เหรียญ6 เหรียญนะครับ 6 เหรียญ เดี๋ยวดูว่าหมายความว่าอย่างไร ใบที่ 2 ครับ มาแล้วครับ รู้สึกจะออกมา 2 ใบเลยนะครับ โอเค ถ้าออกมา 2 ใบยอดใช้หมดเลยนะครับ 2 ใบนะครับ ใบที่ 2 นะครับ Temperance Temperance นะครับ และใบที่ 3 นะครับ 7 ไม้เท้า เห็นไหมครับ โอเค 7 ไม้เท้า โอ้ย ดอกไม้กระเด็น เดี๋ยวขออนุญาตจัดดอกไม้แป๊บนึง อุตส่าห์มาตั้งเป็น prop สวยๆ ลอยไปเลยนะครับ ไพ่กระเด็นใส่นะครับ อ่ะ โอเค จัดนิดนึงนิดเดียวครับ โอเค 7 ไม้เท้านะครับ ทีนี้ อ่ะ มาดูกันนะครับ ไพ่สรุปนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าแต่ละใบหมายถึงอะไร และไพ่สรุปเด็กนี้นะครับ เป็นไพ่สรุป ยอดขอสลับระวางไว้ก่อน เพราะยอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไพ่อะไรนะครับ ยอดไม่รู้จริงๆนะครับ ด้วยความสัตย์จริง เอาใบนี้ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทีเดียวยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวไปรู้กันพร้อมๆกันนี่แหละครับ ยอดอ่านสดๆ โดยไม่พอสคลิป ไม่มีตัดต่อใดๆทั้งนั้นนะครับ อ่ะ มาดูไพ่แนะนำจากพระพิฆเนศครับ ดูซิว่า1ใบ ใบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับ มา นะครับ 6 เหรียญ Temperance 7 ไม้เท้านะครับ และไพ่สรุปและไพ่แนะนำนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนๆ และน้องๆ เด็กที่ 2 นะครับ การเรียนที่ตั้งใจเอาไว้ที่เลือกเอาไว้นะครับ หรือสายการเรียนที่อยากเรียนเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ มาดูกันนะครับ ไพ่ใบแรกออกมาเป็น Six of Pentacles 6 เหรียญใบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆใบนี้นะครับ 6 เหรียญนะครับ ในเรื่องของการงานตอนนี้บอกเลยครับ การเรียนการงานนะครับ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับกำลังประสบความสำเร็จ นี่อ่านตามความหมายของไพ่นะครับ เห็นไหมครับ ประสบความสำเร็จเห็นไหมครับเหมือนมีของขวัญเนี่ยจากจักรวาลมาวางให้ถึงหน้าบ้าน อันนี้ยอดอ่านตามพลังหน้าไพ่และที่สำคัญน้องๆเพื่อนๆนะครับ ถ้า อย่ายึดโยงกับสิ่งที่ยอดอ่านนะ เพราะนี่เป็นพลังงานโดยกว้างโดยรวมมากๆ ใครๆก็เข้ามาดูได้ ไม่ได้อ่านเฉพาะเจาะจงให้ใครนะครับ มันจะมีความไม่เสถียรอยู่บ้างนะครับ เพราะเป็นพลังงานโดยรวม แต่ส่วนใหญ่ให้ 60% ขึ้นไปจะตรงนะครับ น้องๆเพื่อนๆที่มาดูเด็กนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนจักรวาลส่งของขวัญมาให้ ก็หมายความว่าหัวข้อ topic คือ น้องๆเพื่อนๆที่สอบสมัครสอบไว้นะครับจะประสบความสำเร็จด้านการเรียนตามที่หวังและตั้งใจไว้หรือไม่บอกเลยว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากครับเพราะนี่ครับ จักรวาลวางของขวัญเป็นรางวัลไว้อยู่หน้าบ้านแล้วเปิดมาเจอรางวัลเลยนะครับการงานการเรียนก้าวหน้าประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้นะครับเพื่อนๆน้องๆรู้สึกสนุกนะในการทำสิ่งนี้คือการสอบนะครับคือการเรียนรู้การอ่านผัดกันติวกับเพื่อนๆเชื่อว่าน้องๆที่มาดูเด็กเนี่ยมีการผัดกันติวจับกลุ่มติวกับเพื่อนๆด้วยรู้ไหมนั่นน่ะคือ key man keyword สำคัญที่ทำให้น้องๆประสบความสำเร็จในการเรียนนะการได้ติวกับเพื่อนๆน่ะเพราะว่ามันคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มัน win-win นะครับมันเป็นกัลยาณมิตรและที่สำคัญมันเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่เนี่ย input แล้วรู้จัก output บ้าง output คือการพูดให้กันฟังครับพอพูดให้กันฟังก็จะทำให้เกิดความเข้าใจเราก็เข้าใจเพื่อนที่รับฟังก็เข้าใจต่างคนต่างเข้าใจก็ win-win นะครับโดยไพ่ใบนี้นะครับใบที่2นี้ที่ออกมานะครับเปิดให้ดูนะครับเป็น Temperance เห็นไหมฮะ Temperance Temperance นี่เห็นไหมมีการรองรับน้ำนี่2ด้านรองรับน้ำอยู่นะครับ Temperance นะครับการงานตอนนี้เป็นอย่างไรการเรียนตอนนี้เป็นอย่างไรมีถ้าไพ่ Temperance ขึ้นนะถ้าถามเรื่องการเรียนการงานนะครับเอาเน้นที่การเรียนละกันการเรียนความสำเร็จบอกไปตรงๆเลยนะครับไม่มีการโกหกกันน้องๆต้องรับให้ได้เพื่อนๆต้องรับให้ได้นะครับมันสำเร็จครับแต่มันจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีจะโดนทดสอบก่อนฮะอาจจะมีความไม่สำเร็จมาก่อนนะเด็กเนี้ยอาจจะไม่สำเร็จในเช่นสมมติสมัครรอบแรกอาจจะยังไม่สำเร็จรอบที่2อาจจะยังไม่สำเร็จอาจจะไปรอบที่3ที่4ถึงจะสำเร็จนะครับความสำเร็จยังไม่เกิดขึ้นทันทีนะครับจักรวาลจะทดสอบน้องๆเด็กนี้ก่อนสุดท้ายมันจะสำเร็จนะบอกเลยมันจะสำเร็จแน่นอนนะครับแต่โดนทดสอบก่อนในเบื้องแรกนะครับเพราะไพ่6เหรียญขึ้นคือมันสำเร็จแต่มันต้องโดนทดสอบเนี่ยไพ่เนี้ยคือมันต้องโดนทดสอบก่อนนะครับอาจจะยังไม่สำเร็จในทันทีนะครับ จักรวาลจะทดสอบความเพียรความอดทนความวิริยะอุตสาหะมุมานะให้เพื่อนๆน้องๆพิสูจน์ตัวเองให้เสร็จสิ้นก่อนว่ามีจิตใจแน่วแน่ว่าอยากจะเรียนคณะเนี้ยสาขาเนี้ยและสุดท้ายนะครับมันจะประสบความสำเร็จเนี่ยไพ่ขึ้นมาเนี่ย6เหรียญเนี่ยยังไงก็สำเร็จแต่ต้องโดนทดสอบก่อนแล้วทดสอบแบบ อย่างหนักหน่วงด้วยนะครับน้องๆอาจจะหมดกำลังใจในครั้งแรกเลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าสู้ต่อไปจิตใจมุ่งมั่นมั่นคงจะประสบความสำเร็จได้นะครับไพ่นี้แนะนำทริคให้นิดนึงว่าลองจัดบรรยากาศสถานที่อ่านหนังสือโต๊ะทำงานโต๊ะทำการบ้านใหม่ดูนะครับเปลี่ยนฮวงจุ้ยหันทิศทางโต๊ะใหม่จะช่วยเพิ่มพลังและทำให้สำเร็จได้เร็วขึ้นครับอันนี้ยอดแนะนำตามหน้าไพ่นะครับไม่ได้คิดเองนะครับไพ่ใบต่อไป7ไม้เท้า7ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการเห็นไหมครับหินที่มันปิดอุโมงค์ถูกเปิดออกเราสามารถยกออกไปนั่นแสดงว่าเพื่อนๆน้องๆนะครับเด็กนี้มีโอกาสได้เห็นหนทางแล้วครับในการ หาลู่ทางหรือว่าเจอวิธีการในการที่จะสอบเข้า ในคณะหรือมหาวิทยาลัยที่น้องๆและเพื่อนๆตั้งใจเอาไว้ได้นะครับหนทางที่ว่าก็อาจจะเป็นการสมัครสอบในคณะเดียวกันหลายๆมหาวิทยาลัยเช่นสมมติอยากเข้าวิศวะก็อาจจะสมัครวิศวะที่นี่ที่นั่นที่นู่นเผื่อไว้นะครับเพราะเราอยากเรียนวิศวะเรารู้นี่เราอยากเรียนวิศวะเราสมัครไว้หลายๆที่ต้องมีที่นึงอ่ะที่โดนที่คลิกของเราแน่นอนนะครับและที่สำคัญไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเจอทางออกแล้วเห็นไหมฮะชายคนนี้ยกทางที่เคยปิดอยู่ออกมาเจอทางลอดเข้าไปข้างในเห็นไหมเป็นอุโมงค์เข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าการงานการเรียนของน้องๆจะประสบความสำเร็จจะก้าวหน้าขึ้นและที่สำคัญใครที่ทำงานหรือเรียนแล้วไม่มีความสุขถึงเวลาละที่ลองเปลี่ยนเส้นทางดูเปลี่ยนเส้นทางนี้หมายถึงว่าถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยทางนี้คู่แข่งมันเยอะเราไม่ไหวละเราลองเปลี่ยนวิธีการหรือเปลี่ยนสาย ที่มันเป็นแนวเดียวกันเช่นมหาวิทยาลัยเนี้ยอยากเข้ามหาวิทยาลัยเนี้ยคณะเนี้ยแต่คะแนนมันสูงลิบลิ่วเหลือเกินน่ะลองเข้าคณะนี้แต่มหาวิทยาลัยอื่นดีไหมนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จเยอะเลยเห็นไหมฮะ6เหรียญขึ้นมายังโยงไปที่6เหรียญอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อไพ่ใบนี้ออกมาแนะนำทริคดีๆให้คือถ้าน้องๆคิดว่าสิ่งไหนที่น้องเรียนแล้วมีความสุขน้องๆเรียนไปเลยครับแต่เน้นอย่ายึดติดกับมหาวิทยาลัยที่ไหนก็ได้ถ้าน้องๆมีความสุขเรียนสาขาเนี้ยที่มหาวิทยาลัยไหนสถาบันไหนก็ได้เดี๋ยวนี้มันเหมือนกันไพ่ออกมาแบบนี้น้องๆจะรู้สึกว่ามัน happy จริงๆเพราะมันเป็นสิ่งที่มีความสุขจะเรียนมหาวิทยาลัยไหนเดี๋ยวก็มีความสุขอย่ายึดติดกับมหาวิทยาลัยนะครับแต่สุดท้ายจะโดนทดสอบก่อนแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับน้องๆ deck นี้นะครับมาดูไพ่กันดีกว่าว่าไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับไพ่แนะนำนี่ครับ Death ครับมันจะตัดมันจะจบแล้วนะครับไม่ได้ตายนะครับ Death ในนี้หมายถึงว่าตัดจบสิ่งที่น้องๆนะครับคิดว่าเฮ้ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะตอนนี้ทางเส้นทางใหม่ๆเห็นไหมครับที่บอกเส้นทางใหม่ๆจาก Temperance จาก7ไม้เท้าบอกมาแล้วว่าเส้นทางใหม่ๆกำลังเปิดรอน้องๆอยู่น้องๆเพียงแค่ ลืมสิ่งที่มันเคยผิดพลาดมาในอดีตแล้วมุ่งมั่นในปัจจุบันให้ดีที่สุดตัดมันจบให้มันจบสิ้นไปจะกลับอดีตเอามาเป็นบทเรียนเรียนรู้สู่ปัจจุบันให้มันดีที่สุดแล้วน้องๆจะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เลือกเดินอาจจะโดนทดสอบอยู่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับโดนแน่เด็กเนี้ยบอกตรงๆโดนทดสอบแน่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งโดนแน่มันจะยังไม่สำเร็จทันทีแต่สุดท้ายมันจะสำเร็จได้ครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับไพ่พระพิฆเนศบอกว่า abundance มากมายนะครับสิ่งที่น้องๆเจอมันมากมายแต่มันคือคุณประโยชน์ที่มากมายประสบการณ์ในอดีตที่มันเคยเลวร้ายมาตัดจบไปแล้วมันจะเป็นบทเรียนที่มากมายที่ดีงามและทำให้น้องๆเด็กนี้เอาไว้เรียนรู้เอาไว้ใช้เตือนตัวเองและเป็นยาบำรุงตัวเองอย่างดีที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในอนาคตครับทั้งหมดนี้ก็คือการอ่านไพ่เด็กที่2นะครับก็ขอให้น้องๆเด็กที่2อดทนสู้ๆนะครับและประสบความสำเร็จด้วยนะครับยังไงยอดก็ขอฝาก Subscribe Like Share กดกระดิ่งช่อง SooDYorD TaroT ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้โชคดีทุกคนนะครับได้ทำสิ่งในสิ่งที่หวังและตั้งใจครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่เลือก deck ที่3นะครับ deck นี้นะครับยอดจะใช้ไพ่ deck นี้ที่น้องๆเพื่อนๆตั้งใจเลือกมาแต่ต้นคลิปนะครับทั้งหมด3ใบในการอ่านนะครับโดยไม่ต้องใช้ไพ่ใต้สำรับเมื่ออ่านจบแล้วนะครับยอดจะใช้ไพ่ deck นี้นะครับสรุปให้อีก1ใบและไพ่แนะนำคำแนะนำดีๆนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากไพ่พระพิฆเนศ deck นี้อีก1ใบนะครับรวม3 deck นี้จะใช้อ่านประกอบกับหัวข้อที่ว่าสายการเรียนหรือคณะที่น้องๆเพื่อนๆหวังและตั้งใจไว้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากน้อย เพียงใดจะประสบความสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวให้ไพ่เป็นตัวแทนในการตอบอย่าลืมถ้าเป็นการอ่านพลังงานโดยกว้างอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยน้องๆเพื่อนๆนะครับก็เลือกรับฟังในสิ่งที่ดีและให้กำลังใจตัวเองมากๆนะครับเหนือสิ่งอื่นใดวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จครับขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางนะครับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่น้องๆและเพื่อนๆ deck ที่3เคารพนับถือได้โปรดเปิดทางและส่องแสงสว่างให้ยอดอ่านไพ่ deck นี้ได้อย่างถูกต้องที่สุดแม่นยำที่สุดเป็นจริงที่สุดซื่อสัตย์ที่สุดและเป็นประโยชน์ต่อน้องๆเพื่อนๆ deck ที่3มากที่สุดครับ ยอดขอไพ่ทั้งหมด3ใบด้วยกันนะครับในการอ่านให้น้องๆ deck นี้นะครับ ใบแรก8ดาบนะครับไพ่ deck นี้8ดาบนะ deck ที่3นะครับ ยอดจะอ่านตามความเป็นจริงถ้ามันดีก็จะบอกว่าดีนะครับถ้ามันไม่ดีก็จะบอกไม่ดีแต่ว่าเดี๋ยวจะมีไพ่แนะนำให้นะครับน้องๆเปิดใจให้กว้างนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะฉันเลือกกองนี้ตั้งแต่แรกฉันซื่อสัตย์แล้วไพ่ไม่ดีเลยฉันจะเปลี่ยนกองอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะครับ <laughs> ต้องซื่อสัตย์กับความคิดตัวเองด้วยนะครับ Strength ครับ มีไพ่ Strength ออกมานะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ Queen of Swords ไพ่ดาบอีกแล้วนะครับแต่เป็นราชินีถือดาบนะ โอเคทีนี้มาดูไพ่สรุปนะครับมาดูไพ่สรุปชุดนี้นะครับยอดจะใช้ไพ่1ใบสรุปให้น้องๆเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นไพ่อะไรนะครับขอสลับระวางไว้ก่อนไม่รู้ว่าอะไรนะครับวางไว้ก่อนเดี๋ยวมารู้พร้อมๆกันนะครับพร้อมไพ่แนะนำอีก1ใบเป็นไพ่พระพิฆเนศเด็กนี้นะครับสลับระวางไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าท่านพระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศนะครับจะแนะนำอะไรนะครับเดี๋ยวรู้พร้อมกันวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ยอดจะ ใช้จรรยาบรรณนักอ่านไพ่อย่างตรงที่สุดจริงที่สุดและจะไม่มีการโกหกนะครับจะพูดตามความเป็นจริงและใช้คำแนะนำที่เป็นจริงนะครับให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ชมและน้องๆเพื่อนๆที่มาดูไพ่นี้มากที่สุดครับมาดูไพ่ใบแรกนะครับ8ดาบ น้องๆบอกว่า8ดาบเจอดาบไป8เล่มนี่ปักจนร่วงเลยมั้งเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆน้องๆนะครับที่มาดูเด็กนี้นะครับ8ดาบเนี่ยการงานตอนนี้จริงๆแล้ว รู้สึกท้อนะ <laughs> เรียนจนท้อนะครับศึกษามาจนท้อบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมตัวเองเรียนแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจนะครับจริงๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงมันไม่ได้เกี่ยวว่าเรียนหรือเข้าใจหรือไม่เข้าใจปัญหาอยู่ที่ตัวเราเองอะครับว่าตัวเราเองเนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยใช่ตัวเราจริงหรือเปล่าถามตัวเองให้ดีๆก่อนนะครับเราสมัครตามเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยเลือกตามเพื่อนหรือเปล่าเลือกตามคนที่เรารักคนที่เราอยากไปกับเขาหรือเปล่าคิดให้ดีก่อน พอสคลิปนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มาดูไพ่ deck นี้ในคลิปนี้ deck นี้นะครับ pause หยุดไว้ก่อนและคิดดีๆตามคำพูดของยอดว่าเรียนตามใครหรือเปล่าไพ่ถึงออกมาแบบนี้แปดดาบคือเครียดนะครับถูกปิดกั้นความคิดเห็นนะบางทีรู้สึกว่าเรียนยังไงก็ไม่เข้าใจเลยก็เลยถามสักนิดนึงว่าคณะที่อยากเข้าเนี่ยใช่ตัวตนเราจริงๆหรือเปล่านะครับเรียนตามใครหรือเปล่าแต่ในภาพนี้เดี๋ยวก่อนนะมันมีสัญลักษณ์ของความฉลาดอยู่นะมีนกฮูกเห็นไหมฮะอยู่ด้านบนนี้เห็นไหมมีนกฮูกอยู่นะครับนกฮูกสัญลักษณ์ของความฉลาดจริงๆน้องๆเพื่อนๆ deck นี้ที่มาเลือกจริงไม่ใช่คนที่ ไร้เขาเรียกว่าไร้ความคิดหรือว่าไร้ขอโทษที่พูดตรงๆนะไร้ความคิดหรือไร้หนทางนะจริงๆรู้นะตัวเองชอบอะไรแต่อาจจะเลือกเพราะตามใครหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเลือกตามใครยุติความคิดนั้นนะครับเอาชีวิตเราเองไว้ก่อนการคบใครสักคนหนึ่งอยู่คนละมหาวิทยาลัยถ้ามันใช่มันคือใช่ครับไม่จำเป็นต้องไปตามกันนี่คือชีวิตของเรานะอย่าเรียนตามใครนะครับไพ่ใบต่อมานะครับออกมาเป็น Strength Strength นี่เห็นไหมครับไพ่ Strength นี่เป็นภาพผู้หญิงยืนอยู่กับเสือเลยนะครับคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดไว้เรื่องการเรียนเหมือนกันจงหนักแน่นและมั่นใจในสิ่งที่เราเลือกเรียนมุ่งมั่นและอดทนนะครับเพื่อน deck นี้โดนทดสอบอีกแล้วครับหลายๆอย่างเลยนะครับขอให้มุ่งมั่นอดทนเคยทำอะไรแล้วไม่สำเร็จใช่ไหมยอดอ่านตามหน้าไพ่ยอดรู้นะครับน้องๆเพื่อนๆ deck นี้ทำอะไรหลายครั้งก็ไม่สำเร็จจนท้อจนเหนื่อยจนนั่งจนนอนจนไม่อยากทำละโยนทิ้งบางทีอ่านหนังสือโยนเขวี้ยงทิ้งเลยไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับ เนี่ยคือบททดสอบที่จักรวาลทดสอบอยู่ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จสำเร็จได้ฮะพูดตรงๆไม่โกหกกันไม่อวยด้วยสำเร็จได้ครับแต่โดนทดสอบอย่างหนักอย่าเรียนตามใครหนึ่งอย่าเรียนตามใครอย่าสมัครตามใครเอาความคิดตัวเองนะครับแล้วก็อันนี้โดนทดสอบมาอีกนะครับเยอะแยะมากมายจงมุ่งมั่นอดทนและในที่สุดความเก่งเนี่ยเห็นไหมมีความเก่งตรงกันมากเลยไพ่ใบนี้กับใบเนี้ยมีสัญลักษณ์ของนกฮูกด้วยความฉลาดเพราะฉะนั้นเพื่อนๆน้องๆ deck นี้เป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นจงเก็บเอาสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเนี่ยความฉลาดเนี่ยเอามาใช้ให้ถูกทางอย่าเรียนตามใครและจงมุ่งมั่นในทางตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับมุ่งมั่นไปถึงเส้นทางถูกทดสอบมาสารพัดชนิดเลยสารพัดสารเพเลยก็ว่าได้เนี่ย deck เนี้ยนะครับจนเหนื่อยจนล้าจนไม่อยากทำอะไรอีกต่อไปแต่บอกเลยว่าถ้าอดทนไปได้มุ่งมั่นแน่วแน่ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่อาจจะช้าหน่อยแต่ประสบความสำเร็จแน่นะครับ Queen of Swords ใบนี้นะครับถามว่า ตอนนี้เพื่อนๆน้องๆหลายคนเนี่ยอ่านหนังสือมากจนแทบไม่ได้พักผ่อนแต่บอกให้เลยไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าจงตัดปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยปัญญาของเราเองไพ่3ใบนี้สอดคล้องอย่างไม่น่าเชื่อมีนกฮูกออกมา8ดาบนี่จริงๆเป็นไพ่ที่หนักที่หน่วงที่เจ็บนะครับ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีแต่มีภาพนกฮูกไพ่8ดาบจริง deck อื่นไม่มีนะครับแต่ deck นี้มีนกฮูกสัญลักษณ์แห่งความฉลาดอยู่ด้านบนนี้ ถึงยอดถึงบอกมีไงว่าน้องๆเพื่อนๆ deck นี้เป็นคนฉลาดนะมีปัญญาสูงพอสมควรเพียงแต่ตอนนี้โดนกิเลสตัณหาบางอย่างปิดกั้นหรือเปล่าเลือกเรียนตามใครหรือเปล่าทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจงตัดจงเลิกและมุ่งมั่นโดนทดสอบมาหลายอย่างตัวเองก็เหนื่อยก็หนักพอแล้วอย่าให้เอาสิ่งใดมาเก็บมาเครียดอีกมุ่งมั่นไปในทางของเราเองอย่างดีที่สุดนะครับและไพ่ใบนี้บอกเลยว่าให้ตัดปัญหาด้วยปัญญา ถ้าน้องๆ เพื่อนๆ deck นี้คิดออกจงรักตัวเองก่อน อย่าเรียนตามใคร มีปัญหาทดสอบก็ทดสอบไป เราจะมุ่งมั่นไปในสายงานสายการเรียนที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นตัดสินปัญหาทุกอย่างในชีวิตด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของเราเอง แล้วจะประสบความสำเร็จด้วยครับ บอกไปเลย แต่ว่าอาจจะต้องโดนทดสอบหนักหน่วงหน่อยจนบางคนทนไม่ไหวท้อไปซะก่อนอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆแต่บอกเลยถ้าโดนทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วยังไม่ยอมแพ้ยังไงก็ประสบความสำเร็จได้ครับ deck นี้แต่ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับตัดปัญหาด้วยปัญญาจำคำนี้ไว้นะครับเห็นไหมครับไพ่ออกมา The Lover ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับมีคนรักอยู่รายล้อมน้องๆเพื่อนๆ deck นี้มีคนคอยห่วงใยนะคนที่บ้านคนที่เป็นคนรู้ใจญาติพี่น้องเพื่อนๆเป็นห่วงถามไถ่เสมอเลยนะเป็นไงบ้างแกเป็นไงบ้างดีไหมเราช่วยอะไรไหมโชคดีแค่ไหนที่มีกัลยาณมิตรอยู่รอบข้างเพราะฉะนั้นจงใช้ประโยชน์ตรงนี้ทำความฝันให้เป็นจริงซะอย่าจมจ่อมกับสิ่งที่มันหนักมันเหนื่อยผ่านไปแล้วก็ผ่านไปจบไปนะครับไพ่พระพิฆเนศแนะนำบอกว่า True Offering ข้อเสนอที่จริงใจนะครับอะไรก็ตามที่ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะครับแนะนำมาหรือสิ่งที่ตัวเองคิดจากใจจริงแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นหนทางของเราไม่ได้ตามใครนี่คือข้อเสนอจากใจจริงครับมุ่งไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จ step ต่อไปคือจะต้องทำไงก็ได้ให้มันก้าวหน้าขึ้นไปโดยที่ไม่ตามใครเป็นทางของเราเองประสบความสำเร็จตามทางของเราเองและสุดท้ายถ้าเรารักกันจริงกับคนคนนั้นเราไม่ต้องตามเขาในเรื่องการเรียนเราก็เป็นคู่รักของเขาได้เพราะเราต่างก็ประสบความสำเร็จและเข้าใจกันอย่างดีนั่นเองครับ ยอดขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อนๆใน deck นี้นะครับขอให้รับพลังงานบวกๆดีๆนี้ไปอันไหนที่มันไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้ก้าวเดินต่อไปนะครับยังไงยอดขอฝาก Subscribe Like แชร์กดกระดิ่งช่อง SooDYorD TaroT เอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ยอดลาเพื่อนๆ deck ที่ 3 ไปก่อนขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย